เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสามนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดมณีสถิตกปิฏฐาราม พระอารามหลวง อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี ทอดพระเนตรคัมภีร์ใบลานและหนังสือสมุดไทยที่พบภายในวัด แสดงให้เห็นว่าวัดเป็นแหล่งเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนา และแหล่งเรียนรู้สายวิทยาการของเมืองอุทัยธานีในสมัยโบราณ เดิมเป็นวัดสองวัด คือวัดทุ่งแก้วกับวัดขวิด เป็นวัดโบราณสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ต่อมาได้รวมวัดขวิดเข้ากับวัดทุ่งแก้ว และเปลี่ยนชื่อเป็นวัดมณีสถิตกปิฏฐาราม พระอารามหลวง โดยมูลนิธิอนุรักษ์คัมภีร์โบราณดำเนินการสำรวจ และจะทำบัญชีเอกสารโบราณจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ รายการ เก็บรักษาไว้ที่หอไตร ในการนี้ทอดพระเนตรคัมภีร์ใบลาน คือคัมภีร์ที่จารลงบนใบลาน เนื้อหาส่วนใหญ่เป็นพระธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา จึงมีความสำคัญและมีความศักดิ์สิทธิ์ ถือเป็นธรรมเนียมว่าต้องเก็บรักษาไว้อย่างดีเหมือนพระพุทธรูป คัมภีร์ใบลานที่พบภายในวัดสามารถจำแนกออกเป็นหมวดต่างๆ อาทิ หมวดพระวินัยปิฎก หมวดพระสุตตันตปิฎก และหมวดพระอภิธรรมปิฎก มีคัมภีร์ใบลานที่เก่าแก่ที่สุดสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานอกจากนี้ยังมีหนังสือสมุดไทยสามารถจำแนกออกเป็นห้าประเภทใหญ่ ประกอบด้วยสมุดพระมาลัย สมุดพระธรรม วรรณกรรม พงศาวดาร และตำรา ในการนี้ทอดพระเนตร สมุดพระมาลัย หรือสมุดพระมาลัยกลอนสวด เป็นวรรณกรรมพระพุทธศาสนาที่สำคัญเรื่องหนึ่งของไทย มีที่มาจากคัมภีร์พระมาลัยเถรวัตถุ กล่าวถึงพระอรหันต์นามว่าพระมาลัย ขึ้นสวรรค์ไปนมัสการพระจุฬามณีเจดีย์และพบกับพระศรีอริยเมตไตรได้ถามว่าทำอย่างไรจึงได้เกิดในเวลาที่พระศรีอริยเมตไตรตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ที่ห้า พระศรีอริยเมตไตรตรัสว่าให้ฟังพระมหาเวสสันดรชาดกให้จบภายในวันเดียวจะมีอานิสงส์มาก คัมภีร์พระมาลัยเถรวัตถุจึงเป็นที่มาของประเพณีฟังเทศมหาชาติและการสวดคัมภีร์พระมาลัยสืบต่อมา สมุดพระมาลัยหรือสมุดพระมาลัยกลอนสวดที่พบภายในวัดเขียนบนสมุดไทยจำนวน แปด เล่ม เจ็ด เล่มมีการเขียนจิตรกรรมประกอบเป็นเรื่องทศชาติชาดกและเกี่ยวเนื่องกับเนื้อหาในสมุดพระมาลัยกลอนสวด มีสมุดพระมาลัยหมายเลข แปด เพียงเล่มเดียวที่เขียนพระมาลัยกลอนสวดแล้วแต่ยังไม่ได้เขียนจิตรกรรม ทำให้เห็นว่ากระบวนการเขียนในเรื่องก่อนจึงเขียนจิตรกรรม สมุดพระมาลัยที่เก่าที่สุดคือสมุดพระมาลัยหมายเลขสามสร้างขึ้นเมื่อปี สองพัน สี่ร้อยห้า ตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่สี่ พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรภาพถ่ายสมเด็จพระวรรณรัตน์เฮง เขมจารี ชาวจังหวัดอุทัยธานี และผู้อุปถัมภ์วัดมณีสถิตกปิฏฐารามพระอารามหลวง รวมถึงพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่หก และรัชกาลที่เจ็ด ปัจจุบันมีพระครูอุปกิจปริยัติโสพล สุขสุมังคโลเป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์รวม สี่สิบ รูป สามเณรรวม ยี่สิบ รูป